สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของคำอุปมาขอเพื่อแบ่งปันในบทที่ 11 ค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ในอุปมาผู้ที่ขอขนมปังเพื่อแขกแปลกหน้าได้รับ ตามที่คนนั้นต้องการ จากในลูกาบทที่ 11 ข้อ 8 และพระเจ้าจะประทานให้เราขนาดไหน เพื่อที่เราจะได้แบ่งปันให้ผู้อื่น ตามขนาดที่พระคริสต์ประทาน จากในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 7 ทูตสวรรค์กำลังมองด้วยความสนใจอย่างยิ่ง เพื่อดูว่ามนุษย์จะปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างไร เมื่อทูตสวรรค์เห็นผู้หนึ่งแสดงความเห็นใจอย่างพระคริสต์เพื่อผู้หลงผิด ทูตสวรรค์จะเร่งเข้าหาและช่วยให้เขาจดจำคำพูดที่จะเป็นเสมือนหนึ่งอาหารแห่งชีวิตแก่จิตวิญญาณ ดังนั้นพระเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์จากฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 19 พระองค์จะทรงทำให้คำพยานที่จริงใจจากใจจริงของท่านเป็นกำลังที่มีอำนาจยิ่งขึ้นให้แก่ชีวิตที่จะมาถึง พระธรรมของพระเจ้าจะอยู่ในปากของท่านเป็นดั่งเช่นความจริงและความชอบธรรม การอธิษฐานในที่ลับลี้ให้มากจะต้องมาก่อนการประกาศให้ผู้อื่นเป็นการส่วนตัว เพราะศาสตร์แห่งการช่วยคนอื่นให้รอดต้องใช้ปัญญาอย่างมากยิ่งเพื่อจะเข้าใจได้ ก่อนที่จะสื่อสารกับมนุษย์ให้สนทนากับพระคริสต์ตรงพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระเจ้า ให้รับการเตรียมตัวก่อนออกไปรับใช้ประชาชน จงให้หัวใจของท่านแตกสลายให้กับหัวใจที่คอยเฝ้ารอพระเจ้า เฝ้ารอพระเจ้าผู้ทรงพระชน ชีวิตของพระเยซูทรงสำแดงออกถึงสิ่งที่มนุษย์ทำได้ โดยการเข้าร่วมกับธรรมชาติของพระเจ้า สิ่งของทั้งปวงที่พระคริสต์รับจากพระเจ้า เราทั้งหลายก็สามารถรับมาได้ด้วย ดังนั้นจงขอและรับ ด้วยความเชื่อที่ภาคเพียรอย่างของยาโคบ ด้วยความยึดมั่นที่ไม่ย่อท้ออย่างของเอลียา ให้ทวงพระสัญญาทั้งหมดของพระเจ้ามาเป็นของท่านเอง จงให้ความเข้าใจอันมีสง่าราศีในเรื่องของพระเจ้าครอบคลุมความคิดของท่าน จงให้ชีวิตของท่านผูกติดอยู่กับชีวิตของพระเยซูด้วยการเชื่อมเข้าด้วยกันกับสายโซ่ที่ซ่อนไว้ พระองค์ผู้ตรัสสั่งให้แสงสว่างส่องออกมาจากที่มืด ทรงมีพระทัยเปี่ยมล้นที่จะส่องสว่างเข้าไปในใจของท่าน เพื่อให้แสงแห่งความรู้แห่งพระสิริของพระเจ้าผ่านพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำเรื่องของพระเจ้าและเปิดเผยให้แก่ท่าน เพื่อนำสิ่งเหล่านี้มาด้วยพละกำลังอันมีชีวิตเข้าสู่จิตใจที่เชื่อฟัง พระคริสต์จะทรงนำท่านไปยังธรณีประตูของพระเจ้า ท่านมองเห็นพระสิริด้านหลังม่านได้ และจะเปิดเผยให้มนุษย์เห็นความบริสุทธิ์ของพระองค์ ผู้ทรงพระชนอยู่ทุกเวลา เพื่อทูลขอเผื่อเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงอธิษฐานเผื่อเรานะคะ ในพระคัมภีร์มีบอกเอาไว้ ทรงอธิษฐานเผื่อสาวก แล้วก็ไม่ใช่แค่สาวกรวมถึงพวกเราทั้งหลายด้วยนะคะ แล้วก็มนุษย์ทั้งหลายทุกๆคน พระองค์ปรารถนาที่จะเข้าสู่จิตใจของท่าน ก็ขอให้เราอธิษฐานเชื่อมต่อจิตใจของเรากับพระองค์ เพื่อพระองค์จะเข้ามาในใจของเรา แล้วก็ทำงานในใจของเรา แล้วเราจะได้พบกับความจริงที่หลายคนอาจจะกำลังแสวงหาอยู่นะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ